สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมการปลูกกล้วยไม้นะคะ อีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้เราเรียกว่าปลูกแบบตั้งนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ขาวนะคะ เขาเรียกว่าเผาเสียหนาน เราปลูกโดยใช้เครื่องปลูกโดยใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ เรียงสองชั้น จะเรียงชั้นเดียวหรือสองชั้นก็ได้นะคะ ถ้าชั้นเดียวเนี่ยก็ต้องรดน้ำบ่อย เพราะว่าอากาศร้อนๆเนี่ยเขาก็จะแห้งง่ายนะคะ โดยเฉพาะเริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ยก็เขาก็จะไม่มีใบนะคะ ก็เลยจะต้องรดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะ วันนี้เรามาปลูกไม้ขาวเสียหนานกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นพันธุ์นะคะที่ผ่าเอาไว้แล้วก็นอนนะคะ อันนี้ก็เริ่มแตกหน่อแล้วนะคะ เราก็จะเลือกเอาไปปลูกบน โต๊ะหรือว่าเลนกล้วยไม้นี่เองนะคะ ส่วนตรงนี้คือที่เราปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ การปลูกเนี่ยก็จะเป็นวิธีปลูกแบบ ตั้งนะคะ ก็จะขึงเชือกสี่เส้นนะคะ ตามแนวของเอ่อกาบมะพร้าวค่ะ แล้วเราก็ จะใช้ลวดนะคะผูก การปลูกแบบนี้นะคะก็จะให้ดอกเร็วนะคะ เพราะว่าดอกเนี่ยจะสามารถออกตามต้นที่เราเอาไปปลูกได้นะคะ คือต้นเก่านั่นเอง แล้วก็ เขานิยมใช้กับกล้วยไม้ขาวนะคะ เพราะกล้วยไม้ขาวเนี่ย เน่าแล้วก็เป็นเชื้อราง่าย การปลูกแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีการมาทับกัน ถ้าเป็นการเรียงนอนเนี่ย ก็จะทำให้เกิด ทำทับ แล้วก็เวลารดน้ำก็จะแฉะ จะทำให้เกิดเชื้อรา แล้วก็ต้นเน่าได้นะคะ วันนี้เราเลยพามาชมการปลูกกล้วยไม้นะคะ สกุลหวาย อันนี้เป็นการปลูกแบบดั้งเดิมนะคะ สมัยก่อนที่บ้านก็ปลูกแบบนี้นะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่บ้านเพื่อนนะคะ เขาปลูก จ้างปลูกนะคะ ก็เขาจะเหมาเป็นวานะคะ นี่ค่ะ เราใช้ลวดลวดผูกไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมามัดนะคะ ก็ปลูกแบบนี้นะคะ อดอก ก็จะมา อาจจะกอดออกก่อนแปดเดือนบ้างนะคะ เพราะว่าออกตาม ต้นที่เอามาปลูกนะคะ ต้นเก่า นี่นะคะ เป็นการปลูกแบบ สมัยก่อนนะคะ เขาปลูกอย่างนี้ แต่ ลองถามเขาดูแล้วว่ากล้วยไม้ขาวทำไมปลูกอย่างนี้ เขาก็บอกว่า ถ้าปลูกนอนเนี่ย ต้นเขาก็จะทับกัน ทำให้เกิด เน่าได้ง่ายนะคะ วันนี้เราก็เลยพามาชมการปลูกกล้วยไม้นะคะ